สู้ๆนะครับสู้ๆสู้ๆครับ
สู้สู้สู้ สู้สู้สู้
ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะครับผม วันนี้เขาบอกว่าเป็นวันที่อากาศจะร้อนที่สุดในรอบปี เมื่อวานนี้แม่นกน้อยได้มาที่นาด้วยแล้วก็ ล่าสุดที่ผมเห็นคือแม่นกน้อยเนี่ยคือเดินไม่ได้นะครับแม่นกน้อยนาแกแต่มาเมื่อวานเนี่ยแม่นกน้อยสามารถที่จะเดินได้แล้วก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมือก็กำได้แม่นกน้อยกำมือผมนะเมื่อวานเนี่ยมือข้างที่กำไม่ได้มากำมือผม แล้วก็ว่าเอออาการก็ดีขึ้นแล้วนะฮะ ก็อีกอย่างอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อวานมาเยี่ยมพวกเราแล้วก็ได้เปิดช่องนะฮะแม่นกบอกว่าอยากจะมีช่องเอ่อ YouTube เอาไว้ไลฟ์สดขายของทำคลิปอะไรประมาณนี้ให้ เอฟ ซี ได้เห็นแล้วก็ ในการขายน้ำพริกนะครับเมื่อวาน ก็ได้เปิดช่องไปเมื่อวานจากผู้ติดตามศูนย์คน ตอนนี้ผู้ติดตามพันกว่า ซึ่งสามารถที่จะไลฟ์สดได้แล้ว ครบเกณฑ์เลย เอฟ ซี เร็วมากอัศจรรย์มากจากศูนย์คนเมื่อวานตอนนี้ หนึ่งพัน กว่าคน สามารถที่จะเปิดช่องเอ่อทำการไลฟ์สดได้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแม่นกน้อยนะครับผมที่สุขภาพแข็งแรงขึ้นมาแล้วก็การเปิดช่องเมื่อวานวันนี้ก็ครบ หนึ่งพัน คนเข้าเกณฑ์ของ YouTube ในการที่จะไลฟ์สดได้นะต่อไปเราก็จะเห็นแม่นกน้อยเนี่ยอาจจะมีคลิปต่างๆแล้วก็มีการไลฟ์สด ให้ เอฟ ซี ได้เห็นกัน โอเคนะฝากติดตามช่องแม่นกน้อยด้วยนะครับผม แม่นกน้อยนาแกนะฮะแล้วก็ช่อง แม่นกน้อยพิษณุโลกก็เป็นช่องแม่นกน้อย ไร่ภูหลวง บ้านสวนอุดมสุขนะครับผมเข้าไปติดตามได้ทั้งสองแม่นกน้อยนะครับชื่อเหมือนกันเป็นผู้ที่อุปถัมภ์พวกเราทั้งคู่เลยแม่นกสวัสดีครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เห็นแม่นกทำอะไรนะแม่นกเมื่อกี้
แม่นกมาเปิดช่องใหม่ค่ะ
อ๋อมาเปิดช่องใหม่
ช่อง
ช่องอะไรครับแม่
แม่น้ำพริกบายแม่นกค่ะ
น้ำพริกบายแม่นก
ค่ะ
ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
สองร้อยเจ็ดสิบค่ะ
โอ้ เพิ่งเปิดเมื่อกี้ใช่ไหมแม่
จ้าจ้าเปิดเมื่อกี้ค่ะ
ขายอะไรบ้างครับแม่
มีน้ำพริก มีข้าวเกรียบ มีของฝากเล็กๆน้อยๆค่ะ
อืม
น้ำพริกเป็นหลักค่ะ อือฮึ
ครับ
ค่ะ
เป็นน้ำพริกเป็นหลัก
อยากมาทำช่องแล้วต่อไปเราจะได้นั่งขายที่บ้านได้ใช่ไหมอือฮึอือฮึจะได้ไม่ต้องรบกวนลูกๆช่วยขาย
ครับ ครับ อืม
อือฮึ
บางทีก็นั่งอ่าไลฟ์สดขายที่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ
แม่นกแล้ว เป็นยังไงบ้างตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
อาการดีขึ้นค่ะ
ครับ
ไปเรื่อยๆค่ะ ห้าเดือน ห้าเดือนกับ หกเจ็ดวัน
ห้าเดือนหกเจ็ดวัน
อือฮึ เข้าเดือนที่หก ก็
ผมเห็นแม่นก
ช่วยเหลือตัวได้ อือฮึเดิน
จับ
จับได้อือฮึอือฮึ
เดินเหินปกติเลย อืม
แต่ก็ยังไม่ปกติมาก มันก็ยังอ่อนล้าใช่ไหมมันก็ไม่ใช่แบบยาพิราทุกอย่าง
ครับ
เราทานยาหมอ แล้วเราทานสมุนไพรตัวนี้ควบ
อืม ครับ
สมุนไพรควบ อือฮึ
อ๋อเป็นสมุนไพรเนาะแม่เนาะ
เป็นสมุนไพรขวดที่แปด
ครับขวดที่แปดนี่หมายถึงว่ากินมากี่ขวดแล้วตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นน่ะเหรอ
แปดขวดตั้ง ตั้งแต่เดือนที่สอง
อ๋อ
กินได้สามเดือนเนี้ย
ครับ
ตอนแรกนอนติดเตียงอยู่สองเดือนที่หนูไปเห็นนะนะอืม
ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทานมาเรื่อย
พอวันที่ขึ้นบ้านวันที่สิบแปดอะไรนะเดือน ธันวา
ๆครับ
หลังจากธันวาพ่อมาเป็นของขวัญขวดแรก
อืมเริ่มต้นคือมีคนเอามาให้
ใช่เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ให้กินฝาหนึ่ง
อืม ครับ
สี่ชั่วโมงเสืออยู่วันนั้นเสือไปไปไปขึ้นบ้านใหม่พอดี
ครับ
หลังจากอีกสี่วันใช้ไม้กระเท้าแขน คือแต่ก่อนนี่จะให้คนอาบน้ำใส่เสื้อผ้าให้
อืม ครับ
หลังจากนั้นเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้เป็นขั้นตอนทุกวันนี้ก็ช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างทำกับข้าวทำอะไรได้
ครับ
อือฮึ
ตอนนี้ก็คือไม่ต้องมีคนดูแลมาก
ก็นิดหน่อยแต่ก็คือบางครั้งเราก็ต้องระวังการหกล้มอือฮึเพราะมันยังไม่แข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์
นิดหน่อย ครับ อืม
อือฮึแต่ก็ปกติดี
ครับ คุณแม่ดูหน้าสดใสมาก
อืม สดใสเพราะตัวนี้ <chuckles>
เหมือนเดิมเลย <chuckles>
อ่าไม่เป็นไรหายแล้วช่วงนี้
ครับดีแล้วดีใจด้วยนะ
ต้องต่อสู้ต่อไปเนาะ
ครับ
เราอือ
เป็นกำลังใจให้นะครับแม่ ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อัปเดตครับแม่นกก็แม่นกนะฮะมาเดี๋ยวผมตั้ง แม่นกมานะครับคือไม่ได้เจอตั้งนานนะผม นี่แม่นกก็หน้าตาสดใสนะครับ สู้ๆนะครับสู้ๆสู้ๆครับ
สู้สู้สู้ สู้สู้สู้
โอ
ที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาล
เออเก่ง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  ลำสวยนะเนี่ย อืม
กำลังอ่อน
อ่า
เหลือแค่เท้านะลูกเนาะ
แม่มนสอนเหรอ
ไม่ค่ะน้อง อ่าพี่หมิวใช่ไหมลูก
อ๋อพี่หมิวสอน
เออพี่หมิวสอน
อืม
เดี๋ยวต้องไปย่ำเท้ากับพี่หมิวทุกวันเลยอ่ะ
อืม
เก่งมากลูก อยู่นี่
สนุกไหมครับ
อยู่นี่อีกสองเดือน
สนุก ไปไป
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอมนต์หวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาผู้พร้อมดอกทำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงผ่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้โหงหงใจ โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเดี๋ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระพ่อดงเจ้า จบเหล่า พุทธคุณทาน